โปรแกรม Illustrator จะมีเครื่องมือการเขียนรูปสร้างรูปหรือออกคำสั่งใช้ในการออกคำสั่งต่างๆ อยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าจอ แถบยาวๆลงมาถึงด้านล่างเนี่ยนะครับ เรียกว่ากล่อง Toolbox หรือกล่องเครื่องมือนั่นเอง เราสามารถที่จะเลื่อนเมาส์ไปคลิกลูกศรตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนมุมมอง หลังจากคลิกแล้วมุมมองก็จะเปลี่ยนเป็นจากเมื่อตะกี้ เครื่องมือจะเรียงตัวกันเป็นแถวเดียวและก็ยาวนะครับ พอเราคลิกก็จะซ้อนเป็น2แถวทำให้หน้าในส่วนนี้กว้างออกมาแต่ความสูงก็จะน้อยลง เราสามารถที่จะดึงหรือเคลื่อนย้าย ไปไว้ตรงไหนก็ได้ตามที่เราถนัด วิธีการคือการลากเมาส์มาคลิกตรงนี้แล้วก็ลากออกมานะครับ อยากให้อยู่ตรงไหนก็ปล่อย วันนี้ผมดึงออกมาเนี่ยเพื่อที่จะอธิบายให้กับสมาชิกทุกท่านได้เข้าใจกันง่ายๆ เราจะเห็นว่าในกล่องเครื่องมือจะมีเส้นสีเทาขีดคั่นนะครับ นี่ครับเส้นคั่น ตรงส่วนนี้ เส้นเหล่านี้นะครับจะคั่นแบ่ง หมวดหมู่ของเครื่องมือ ในแต่ละหมวด ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเครื่องมือที่อยู่ในหมวดเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าที่ ที่คล้ายกัน และแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี บทบาทความสามารถพิเศษลึกลงไป ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันเป็นหมวดหมวดไป เราจะได้เข้าใจง่ายๆสำหรับหมวดแรกก็จะเป็นเครื่องมือ4ตัวบน อันนี้พอเราเลื่อนเมาส์มาที่เครื่องมือจะมีคำบอกว่า selection tool และมีวงเล็บเป็นตัว V ที่แสดงว่าที่ปุ่มคีย์บอร์ดเราก็สามารถกดตัว V เนี่ยซึ่งเรียกมาได้ ถ้าเลื่อนเมาส์มาเราก็คลิก ที่ selection tool selection tool นี้ทำอะไรนะครับ ตัวแรกจะเป็นลูกสัญลักษณ์ลูกศรสีดำ เราสามารถที่จะเลื่อนมา คลิกที่วัตถุนะครับ คลิกที่วัตถุได้ หลังจากเราคลิกวัตถุก็จะถูกเลือกหมายถึงเนี่ยเราเอาลูกศรสีดำเนี่ยมาเลือกวัตถุ การเลือก สามารถที่จะคลิกเมาส์ลงบนวัตถุเลย หรือลากคลิกเมาส์พื้นที่ว่างแล้วก็ลากมาสะกิด ท่านสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมนิยมลากมาสะกิด เนื่องจากว่านะครับ เวลาเราคลิกเนี่ยถ้ามือเราสั่นเนี่ยเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะ โอกาสที่วัตถุจะเคลื่อนที่ได้มันก็มีสูงนะครับทำให้ ระยะงานผิดพลาดอย่างเช่นสีชมพูเนี่ย มันคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมนิยมที่จะใช้ในการลากมาสกิดนะครับ ลากเมาส์มาสกิดอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือการเลือกวัตถุนะครับแบบลากมาสกิดหรือการคลิกลงบนวัตถุเลย ถ้ามือเรานิ่งก็คลิกได้ครับ ถ้ามือเราไม่นิ่งก็ ลากมาสกิดนะครับ สำหรับส่วนที่สีชมพูเนี่ยสีดำขอบอยู่เนี่ยเราลากมาสกิดไม่ได้ ผมก็จะใช้เครื่องมือที่อยู่ในหมวดเดียวกันเนี่ยครับเครื่องมือเลือกเนี่ยแต่เป็นตัวอื่นสำหรับจะเป็นตัวไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ดูหน้าที่ของ ลูกศรสีดำก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องลูกศรสีดำนี้เรียกว่า selection tool นะครับ พูดซ้ำนิดนึงจะได้จำกันได้ในวิดีโอเดียว หน้าที่ของลูกศรสีดำทำอะไรได้บ้างมาดูเดี๋ยวผมจะลากตัวโน้ตตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราสกิดปุ๊บนะแล้วก็สามารถที่จะลากมาได้เลยนะครับ คลิกเมาส์ค้างลากมานะครับ นอกจากที่เราจะลากแล้วเนี่ยนะเราเลื่อนเมาส์ไปที่มุม ของ สัญลักษณ์ที่สัญลักษณ์ selection เนี่ยนะครับ แล้วท่านจะเห็นว่าที่เมาส์นะฮะ ที่หัวเมาส์เราเนี่ยก็จะเป็นลูกศรนะครับ โค้ง ขึ้นบนลงล่าง นั่นหมายความว่าถ้าเราคลิกเมาส์แล้วหมุนนะครับ ลากเมาส์ลงล่าง วัตถุก็จะถูกหมุนตามนะครับ ถ้าเราคลิกแล้วนะครับ ลากเมาส์ขึ้นบน วัตถุก็จะหมุนตามไปทางขวาเห็นไหมครับ หมุน นะฮะ แล้วลองคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลากไปทางซ้าย วัตถุก็จะหมุนตาม อันนี้แสดงว่าลูกศรสีดำนี้ นอกจากใช้เลือกวัตถุทั้งชิ้นแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะหมุนวัตถุได้ด้วย นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะนะครับเลื่อนเมาส์ถ้าเลื่อนเมาส์มาตรงนี้จะเห็นสัญลักษณ์ลูกศรนะครับ หัวชี้ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานั่นสามารถเท่ากับว่าท่านสามารถที่จะดึงไปทางซ้ายนะครับ หรือดึงไปทางขวาดันเข้าไปทางขวาได้นะครับหรือดึงได้นะครับ นะครับเลื่อนมาด้านล่างก็จะเห็นลูกศรชี้ขึ้นบนลงล่าง นั่นหมายความว่าท่านสามารถที่จะ ดันไปข้างบนหรือดึงลงมาข้างล่างได้เหมือนกัน ถ้าดึงมุมก็เหมือนกันครับ ในลักษณะการดึงแบบนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าการลักษณะการดึงแบบ free transform คือดึงไปทางไหนก็เป็นตามอิสระของเรา เราจะลากเมาส์ไปทางไหน แต่แน่นอนครับ ถ้าเราต้องการรักษาสัดส่วนของรูปภาพหรือวัตถุเอาไว้เนี่ยนะครับ มันก็คงจะทำได้ยาก เพราะว่ามือเราเนี่ย มันอาจจะไม่นิ่งหรือองศามันจะไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคลิกที่ด้านขวาล่าง เวลาผมดึงนะครับ สังเกตมุม ด้านซ้ายบนจะยึดอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหว ไม่ว่าผมจะย่อหรือว่าผมจะขยาย ท่านจะเห็นว่ามุมด้านบนก็จะถูกล็อกอยู่กับที่ ผมลองย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็ลองย่อขยาย เห็นไหมครับ มุมด้านบนฝั่งตรงข้ามจะถูกล็อกอยู่กับที่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางนะครับ ด้านข้าง นะครับ มุมฝั่งตรงข้ามจะถูกล็อกเสมอ ตอนนี้เรายัง free transform อยู่สัดส่วนมันก็ยังเสียหายนะครับ ถ้าเราต้องการรักษาสมดุลให้ free transform มันยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็ให้เราทำง่ายๆ โดยการกด Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็ลองเลื่อนดู เห็นไหมครับ พยายามดันเมาส์ขึ้นบน หรือพยายามลากเมาส์ไปทางซ้ายทางขวา ทุกอย่างนะครับ ความกว้างกับความสูงก็จะถูกย่อแบบสมดุลนะครับ ล็อกไว้ที่นี่ครับ มันก็จะนั่นซึ่งหมายความว่านะครับ เดี๋ยวลองตัวอื่นที่ว่าสัดส่วนยังไม่เสียนะตัวนี้นะครับ ผมดึงเห็นไหมครับ ความกว้างก็จะขยายความสูงก็จะขยายขึ้น ซึ่งมันจะสมดุลระหว่างความกว้างความสูงอยู่นะครับ รักษาสมดุลกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปข้างในย่อเห็นไหมครับ ทุกด้านจะย่อเท่าเท่ากันนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่ง แต่อีกอย่างก็คือที่เปลี่ยนไปก็คือจุดนะครับ จุดผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางหรือจุดหมุนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ มันย้ายตำแหน่งนะฮะแต่ถ้าเราต้องการให้อยู่ตำแหน่งที่เดิม แล้วย่อวัตถุเนี่ยให้เล็กลง หรือขยายวัตถุให้ใหญ่ขึ้น โดยที่จุดเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือจุดหมุนเนี่ยยังอยู่ที่เดิมคือพื้นที่เดิมครับไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ โดยการกด Shift ค้างไว้แล้วก็กด Alternate เพิ่มเข้ามา จากนั้นเราก็ดึงเลยครับ ถ้าดึงขยายเห็นไหมครับ จุดผ่าศูนย์กลางจะอยู่กับที่ทุกมุมทุกด้านของวัตถุก็จะขยายออก ย่อก็เหมือนกันครับ กด Shift กดค้างไว้แล้วดันลงเห็นไหมทุกมุมทุกด้านของวัตถุจะย่อทั้งหมดเลย แต่จุดเส้นผ่าศูนย์กลางจะถูกยึดอยู่กับที่อันนี้ก็เป็นความสามารถของลูกศรสีดำหรือ selection tool นั่นเอง สังเกตง่ายๆ จดจำง่ายๆว่าถ้าเราจะย่อหรือขยายหรือเคลื่อนที่แบบ Free Transform เราก็ใช้เมาส์คลิกมุมใดมุมหนึ่ง เพื่อดูสัญลักษณ์ของเมาส์นะครับ แล้วก็ทำการดึงหรือย่อหรือขยายได้เลย แต่ถ้าเราต้องการให้สัดส่วนมันมีความสมดุลกัน คือความกว้างความสูงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว ให้มันสมดุลกันคือภาพไม่เสียองค์ประกอบนั่นเอง ให้เรากด Shift ค้างไว้ด้วย แล้วทำการย่อหรือขยายตามที่ใจของท่านต้องการได้เลย ส่วนถ้าต้องการรักษาสมดุลไว้และก็รักษาเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือจุดตำแหน่งของวัตถุที่จะตั้งอยู่เหมือนเดิม ไม่ให้เคลื่อนย้ายไปไหน ท่านก็สามารถที่จะกด Shift Alternate แล้วก็ใช้เมาส์ลากได้เลย อันนี้คือบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของลูกศรสีดำและความสามารถที่ถูกเพิ่มเติมเข้าไปให้กับ selection tool ใน Illustrator เวอร์ชันใหม่ๆ นั่นก็คือการสามารถที่จะปรับแต่งมุมเหลี่ยมให้เป็นมุมมน smooth ได้ง่ายๆ เรามาดูกันครับ ผมจะเริ่มสร้างสี่เหลี่ยม 1 ดวง จากนั้นถ้าเห็นว่าเมื่อเราคลิกลูกศรสีดำแล้วก็มา selection สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ท่านจะเห็นจุดกลมๆ อยู่ตรงมุมทั้ง 4 มุม นั้นสามารถ ที่จะเลื่อนเมาส์นะครับไปเมื่อเลื่อนเมาส์แล้วจะเห็นที่ลูกศรสีดำด้านล่างมี เป็นเส้นโค้งนะครับ เราสามารถกด คลิกเมาส์แล้วลาก ได้ท่านจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมทั้งสี่มุมจะค่อยๆโค้งเข้าหากัน ซึ่งถ้าเรายังไม่ปล่อยเมาส์แล้วเราดันกลับออกมาก็จะเป็นเหลี่ยม ถ้าปล่อยเมาส์เมื่อไหร่นะครับ ตรงไหนเนี่ยก็จะหยุดที่ตรงนั้น เช่น ผมปล่อยเมาส์นะ นี่ พอปล่อยเมาส์ปุ๊บเรามาดูครับ เห็นไหมครับ มุมเหลี่ยมก็กลายเป็นมุมโค้งง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องดัดแขนเพิ่มจุดตัดจุดนะครับสำหรับการดัดแขนเพิ่มจุดตัดจุด อันนี้เดี๋ยวมีสอนในการใช้ Pen Tool ตอนนี้เราดูความง่ายดายตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเวอร์ชันเก่าไม่มีแน่นอนนี่คือข้อดีความสามารถพิเศษที่เพิ่มเข้าไปในเวอร์ชันใหม่สำหรับ selection tool